ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักนะฮะเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจร้านวัสดุก่อสร้างนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น CATERPILLAR รุ่น 903B นั่นเองนะครับนี่นะฮะ CAT 903B นะตัวนี้นะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีบุ้งกี่นะฮะที่มีขนาด 1 คิวนั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่บุ้งกี่1คิวนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะปากเป็นปากบุ้งกี่พิเศษด้วยนะฮะตักได้จุใจแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำสเปคของเขาเนี่ยมาให้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะเริ่มจากแขนของเขาที่เป็นสเปคแขนยาวพิเศษก่อนเลยนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่ามีของหน้างานนะฮะมียุ้งหรือว่าแผ่นหน้างานที่มีความสูงค่อนข้างสูงกว่าปกติเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถตักขึ้นได้เลยนะครับนี่นะฮะสเปคจัดเต็มมากนะฮะแขนยาวบุ้งกี่ใหญ่แล้วก็มีหนำซ้ำยางเนี่ยก็เป็นยางตันด้วยนะครับใช้งานกันยาวๆได้เลยไม่ต้องมาห่วงว่ายางจะรั่วยางจะซึมไหมนะฮะใช้งานยาวๆเหมือนรถโฟล์คลิฟต์ได้เลยนะแล้วก็ยางของเขาเนี่ยสังเกตว่าจะมีรูนะครับลูกค้าครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ทำการเจาะรูไว้นะครับเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวรถนั่นเองนะครับเวลาขับเนี่ยก็จะไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับเพิ่มตัวอากาศนะฮะให้ตัวยางมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะฮะ 903B นะครับมาใหม่เลยสภาพเนี่ยสวยมากนะสเปคหลังคานะฮะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ CATERPILLAR 903B นะครับตีตาไว้แบบนี้เลยนะฮะ หล่อมากนะครับคันนี้นะครับแขนเขินนี่ไม่ต้องห่วงนะรอยร้าวรอยดาบไม่มีนะครับคันนี้นะครับนี่ CATERPILLAR นะฮะดูเกียร์กันนิดนึงนะครับ สภาพเกียร์นะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีนะคันนี้นะครับแห้งกริบนะครับนี่ 903B นะครับเดี๋ยวดูด้านบนกันนิดนึงนะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ control เนี่ยเป็น control เดียวนะครับลูกค้าครับนี่ขึ้นลงนะครับแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวกดตัว test ปั๊มให้ดูเลยนะครับ นี่นะฮะแรงดีมากนะกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะจังหวะยกแขนนะครับก็นิ่มนะฮะตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่ 903B นะครับก็เรียกได้ว่าถือเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่นะพวกนี้นะครับนี่นะฮะ control เดียวนะฮะแล้วก็เกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าครับเนี่ยรุ่นใหม่รุ่นเก่าดูง่ายๆถ้ารุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับมีเกียร์เดินหน้าแล้วก็1 2 3นะฮะเป็นเหมือนเกียร์กระปุกของรถกระบะนะฮะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้หมดเลยนะครับการใช้งานเนี่ยก็เหมือนโฟล์คลิฟต์นะผลักหน้านะฮะเดินหน้านะครับดึงถอยหลังก็ถอยหลังนะครับแค่นี้เลยนะฮะนี่ง่ายมากแล้วก็เหยียบไปได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งคอยเปลี่ยนเกียร์แบบรุ่นเก่าๆแล้วนะนี่นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับรุ่นใหม่นะครับเนี่ยนะฮะเวลาขับเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายแล้วก็นิ่มดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะ ใส่เกียร์แล้วก็เหยียบไปได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องนั่งไล่เกียร์แล้วนะครับแล้วก็พวกข้อดีของพวกเกียร์รุ่นใหม่เนี่ยลูกค้าครับก็คืออันดับแรกเลยนะ speed ต้นความแรงความไวในการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็ทำงานได้ไวดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบไปนี่คือไม่ต้องรอรอบนานนะแป๊บเดียวมาเลยนะครับพวกนี้นะครับเนี่ยนะฮะปั๊มพวงมาลัยนะครับก็นิ่มนะฮะเบามือดีมากๆนะครับขับทั้งวันเนี่ยก็บอกได้เลยว่าไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันแล้วก็สภาพภายในของเขานะเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องยนต์นะฮะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปเราตัดไปเลยนะครับผมเปิดฝาขึ้นมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงไปแนวนี้เลยนะในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิรหัส K3M นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง3สูบเทอร์โบนะนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับเครื่องมิตซูนะฮะ K3M นะตัวนี้นะครับสภาพเครื่องเนี่ยก็แห้งๆสวยๆเลยนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพด้านบนแล้วก็เป็นการลองกับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR นะฮะ 903B คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามผู้เพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้นะบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะแรงเริงเนี่ยดีมากๆนะฮะสเปคเนี่ยก็ค่อนข้างจัดเต็มเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นแขนยาวพิเศษเอยนะฮะบุ้งกี่ใหญ่เอยนะฮะหรือว่าสเปคยางตันเอยเนี่ยนะฮะก็บอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆนะตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว CATERPILLAR 903B คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะย้ำเป็นรอบที่3แล้วนะครับผมอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้แล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่แพงด้วยอยู่แค่600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะได้ตัว CATERPILLAR สเปคเต็มๆแบบนี้ไปลุยงานไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าเพื่อใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ